ช่วยไปด้วย
เฮ้ยบนหลังคาพี่มี บนหลังคาพี่มี
ยังไม่เห็นเลย
อยู่บนหลังคาเลย อ้าวไอ้คิดไอ้คิดว่าเฮ้ยอย่าอย่าไอ้คนนี้ขอคนนี้ขอ หรอหรอคิดมึงบอกเพื่อนมึงเพื่อนมึงมาดิ เออเออดอกของมาเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวปล่อย
เคเคฮัลโหลเพื่อนเพื่อน
โอ้ย
ไอ้ซ่า
ใจเธอแล้วใช่ไหม
เฮ้ยกำลังไปกำลัง
ไอคริสได้ลงคอ
เดี๋ยวมึงโดนกู stream คนไหนอ๋อกูเตะมึงก่อนมึงจะได้เล่นอีกไอ้ที่
เดี๋ยวมึงโดนกุศนะสตรีม
ไม่ต้องห่วงมึงไม่ได้เข้ามาเล่นหรอกบอกให้ คือแค่ไอ้นี่เป็นสลิงคนเดียวก็ปวดหัวแล้วครับ ทุกคนไม่ต้องไปเลียนแบบคนแบบนั้นนะครับ
ลงเพียบเลย
เนี่ยเมื่อวานแม่งอะไรวะ เอารถตัดรถตัดรถรอบโพโคตรจังไร
เจอว่าผมแม่งยิงรถรอบโพทิ้งหมดอะให้ผมวิ่งอะ
เออ เกรียนเกิน
นั่งดูกูทรมานกับการเข้าวงด้วย
แป๊บเดียว
ผมมีคนวะ
แป๊บเดียว
คนดูไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวมึงโดนกู stream ทางไหนอ๋อกูเตะมึงก่อนมึงจะได้เล่นอีกไอ้ที่
เดี๋ยวมึงโดนกุศนะสตรีม
ไม่ต้องห่วงมึงไม่ได้เข้ามาเล่นหรอกบอกให้ขอเพจตะบาสหน่อยออนไลน์ยี่สิบสี่ครับ ไม่เชื่อใครวะเฮ้ยมีคนอยู่นี่
โอ้ยไม่โดนพี่เอ้ยไซโลมันสุด
มีคนอยู่ข้างบ้านพี่
เฮ้ย
Enemies ahead.
เจ็ดลูก
ช่วยไปด้วย
เฮ้ยบนหลังคาพี่มี บนหลังคาพี่มี
ไม่เห็นอะ
กูมีหลายไอดี
ใช่เหรอเขาอยู่เขาอยู่
เออ
ยังไม่เห็นเลย
อยู่บนหลังคาเลย อ้าวไอ้คิด ไอ้คิดว่า เฮ้ยอย่าอย่าไอ้คนนี้ขอคนนี้ขอ
ไปสองตัวมา
เออเออบอกไอ้คิดมึงบอกมึงเอาเพื่อนมึงมาดิ ฮัลโหลฮัลโหลคิดมึงบอกเพื่อนมึงเพื่อนมึงมาดิ เออเออดอกของมาเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวปล่อย
เคเคฮัลโหลเพื่อนเพื่อน
โอ้ย
ไอ้ซัด
เฮ้ยกำลังไปกำลัง ตะบาสกำลังไปตะบาสกำลังไป
ได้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 ดึง
จุดได้ปะ
ตายเฉยวิตูวิ่งฟรี อยู่บ้านระเบียงด้วย อยู่บ้านระเบียงด้วยตัวนี้
เอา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 นี่ไป เอานี่ไป ตรงไหนตรงไหน
Enemies ahead.
มา มีวันเดียว
ขวาพี่ตัวหนึ่ง
อ่า หมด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  อันนี้หมดหรือซ้ำเนี่ย
ซ้ำซ้ำซ้
หลอกไอคริสได้ลงคอ
รอบฟรีเฉยแต่ว่าใส่ละ
เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเพื่อนเพื่อนปล่อยเราไปเถอะขอร้อง ขอร้องขอร้องเออเออเออ bye bye ไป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 เลยไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย มันอยู่ชั้นสองเฮ้ยเพื่อนปล่อยเราปล่อยเราปล่อยเราแล้วเพื่อนเราจะปล่อยนายเออไปเลยไปเลย
มายิงผมเอ้า
ไอ้เหี้ย
ยิงกูเอ้า
โอ้โหเพื่อนทำไมนายทำกับเพื่อนเราแบบนี้เนี่ย
โอ้โห ฆ่ามัน
เฮ้ย ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
ตัวผมหน่อยตัวผมหน่อย เอ้ยกูไม่รู้เรื่องอะไรกูวิ่งมาแม่งโดดมาเอาเทล่อมเฉยเลย
โอ้ย
เออตาย เข้ามาอุ้ยเกือบน้อยดีนะมันไม่ทัน
เนาะ
สวยสวยสวย
ผมผมขอโทษครับเพื่อน
เกาะอะไรผมไม่เหลือแล้วเกาะเกิดผมไปหมดแล้ว
ตามมาเจนฮัลโหล
ไม่มียงไม่มียาแล้ว
พี่พี่โก้ฝั่งมาครับพี่โก้ฝั่งมาเมื่อกี้ครับ
จบเลย
ดูย้อนหลังได้เลยครับ
โอ้โห
ปาเบอร์ตรงไหนบัส
โทษโทษพี่เฉยเลย
ป้าป้าเบอร์ตรงไหนเพชรเจ้า
ไม่ได้ปาผมยิง
Enemies ahead. ปาเบิร์ดน็อกกันอยู่ไหนตัวเบิร์ดตายเนี่ย
บ้านในบ้านโอ้โหผมมาปิดตัวนี้
เจ้ายา
ฆ่าเลยฆ่าเลยครับ คนดีครับ
ไหนวะเราพูดไม่มีใครเลยบัส
ในบ้านโอ้โห
หลังบ้านหลังบ้าน
โอ้โหสงสารเขาตะบัส เขาจะปล่อยพี่
ปล่อยพี่กระโดดกระโดดมันล่อผมตั้งหัวแตกเลย
ขอขอยาหน่อยขอยาหน่อย
เมื่อกี้ผมไม่ได้ยินไมค์พี่เห็นไมค์พี่แบบ
อะไรวะ
ไม่รู้เรื่องเลย ผมก็เลยปาระเบิด
แม่งเอ้ย
เดี๋ยวพี่มาพี่ก็มา
ออกเมืองไหม
เน็ตไปเน็ตไป
ดีแม่งโคตรไร้กาจว่ะเนี่ย
ยาน้ำ
สองตัว
ตัวพี่โก้พี่โก้สองตัว
กำลังไปกำลังไปวิ่งอยู่วิ่งอยู่
อยู่ตรงไหนวะ
อยู่นี่
หลังบ้านมีเลยล็อกข้างในล็อกเลยหลังบ้านพี่โก้เลยเนี่ย
เฮ้ยผม
โก้มันเนตว่ะพี่ต้องปาดว่ะ
เฮียมันยกเลิกไม่ได้สักที
น็อก
เออ
ตัว
ไม่หมดแล้วสองตัว
ใครมีเบนเนตเยอะๆแบ่งเป็นหน่อยดิ
มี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 มาเอามาเอามาที่พี่ได้เฟียส
Enemies ahead.
เรามีรถไปเรามีรถมา
ตายเลยตายเลยตายเลยมามามา
มีอีก
Enemies ahead.
ตายเลยตายเลย
มีอีก
เราย้าย
Enemies ahead.
ไม่มี
ตายตาย ซ้ำซ้ำ
มีเฟิร์สบ้านผมไม่รู้ได้ยินเสียงเท้าเลยปาเข้าไปเอ้า
อ๋อนี่ผมก็ไม่ได้
เฮ้ยเฮียอะไรวะเนี่ยขับรถกัน
เฮ้ยรถรถข้างหน้าข้างหน้ารถ
Enemies ahead.
เอาดิเอาดิพี่อยากรวยอ่ะพี่
มันอยู่เอ้ยมันกำลังขึ้นรถคนเดียวคนเดียวคนเดียว
โดนหัวไปหนึ่งตัว
เฮ้ยไอ้นี่มันจะสไนป์เราอีกปะเนี่ย
อะไรวะ
ไม่เห็นเลยไม่เห็นเลย เอาเอารถมันไปสองคันปะ
คนคือไม่กลัวเก็บของ
เฮ้ยระวังระวังเก็บของกันระวังด้วย อ๋อ กูโดน
เฮ้ยเก็บของแล้ว
นี่ก็เห็นมันไม่ยิงสักที เฮ้ยมันอยู่บนหลังคายิงมันหน่อยบนหลังคา
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออเออ
สวยสวย
โอ้ย แตะ เอ๊บ
ได้อยู่ได้อยู่
ทำไมคนอื่นมันยืนเก็บของกันชิวจังวะทำไมผมยืนเก็บของผมแตกเลย
ผมนอนอยู่พี่ยืนเก็บ ดินมา ดินมา
Enemies ahead!
ดินมา ที่เดียวกัน
เฮ้ยจะไปเอาเขาเหรอ
เอาดิ
ได้พี่เราเขามีเขามีแค่สองเขามีแค่สองเราสี่
ได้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 ลุมลุม
ผมนี่เลยเฟียส
เอาเอาไป สบายขับไปหลังบ้านได้นะ ลงจอดรถอะ
โอ้ยดินดินเห็นแล้วสวย แต่ไหนดินวงมา
ตัวหนึ่งอยู่ไหนอะ
ผมแล้วยิงแทบตายแม่งไม่ตายวะ อยู่ดีส่วน
Enemies ahead!
ระเบียงนอนอยู่
ไอ้บอกผมตายอะไรวะ ผมยิงกดยิงกดยิงกดแม่งเดินหนี
สบายเรามาเคลียร์ก่อนมา
ไม่ออกปาดผมงงเลยเมื่อกี้ ล้มสี่อะเนี่ย
ในห้องนี้ วะ
Enemies ahead!
ในห้องนี้ละ ในห้องในห้อง
Enemies ahead!
อยู่ในห้องอยู่ในห้อง ไหว รับหน่อยรับหน่อยแต่บัสรับหน่อย
ลำบาก <coughs> ก็ไม่ใหม่มากก็ไม่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอารถได้ติน
ไม่มีคนเห็นปะ
ตรงไหนมีคน
คนที่ไหนอะ
ตรงไหนมีคน
ขอบคุณดาวสิบดวงนะครับผมน้องนะขอบคุณนะครับสวัสดีพี่ชายสวัสดีครับผมน้องเป้สวัสดีครับ
เขา เขาไม่มีคนมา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 ไม่มีไม่มี
ดีครับ พี่เฟียสมีโอกาสจะซับให้นะครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆนะครับ
ไม่รถเพิ่งออกไปตะบัสเขาอะ
มีรถมาพี่หลังผมไอ้เหี้ยแม่งไล่ตาลีบันผม
<coughs> เออโอ้ยเหี้ยจอด
ขับมาขับมา
ตีหนึ่ง โอ้โหเหี้ยเล่นร้อยนัด
มันเจ็บมันเจ็บแล้ว
ตายตาย
เจ็บมากตะบัส
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้แต่บาสมันทางนี้ไม่ได้
พี่ดินมา มันเจ็บแล้ว
ตรงนี้มีคนมาร์คส้มมีคน
มันต้องขับมาเฟียส
ไม่ไม่ผมผมไปหาเฟียสแล้ว
ไม่ไม่แล้วอ่ะมันจอดเหรอ
จอดจอด
ไม่รู้ไม่รู้
เอาแม่งดิ
I need consumables.
เต็มเขาเลย
เอาแม่งก่อนดิเฟียส
ไปไปตีไปจอดไปจอดปลายเขานะโอเคนะ
เออเอาตรงนี้ก่อน
มาร์คส้มมีคนนะระวังด้วย
จอดปะ
หน้า
ไปเหี้ยจอด
น็อกน็อกน็อก
พี่พี่โคตรยิง
ชุบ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 ให้
ต้องเล่นขวาต้องเล่นขวาพี่ซ้ายแม่งแจม
ขวาก็แจมนะ
หมดแล้วเหรอทีเนี้ย
ใครยิงอ่ะ
ต้องลงมุมต่ำ
ทีนี้หมดเหรอ
ลง
หมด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 
ลงอ่าหมดหมดลงมามุมต่ำนี้
พี่มาร์คฟอมยิงมามาร์คฟอมยิงมา
ลงมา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 นี่
ไม่ไม่ไม่ชุบได้แล้ว
อุ้ยเฮียดับน็
โอ้โห
เฮ้ยมันมันยัดนะเว้ย
อกน็อกสี่
น็อกสองเดี๋ยวเดี๋ยวชุบเองเดี๋ยวชุบเอง ชุบได้ปะ
โอ้เฟียตาย
จะตายวะ
ไม่ทันพี่ไม่ทันตาย
ชุบได้อยู่ชุบได้ชุบได้แต่จะตายแล้ว
ดีจราจีเก้า
น็อกห้า
ได้ ดูได้ก็เวิร์ดแล้วเลื่อนไหลเป็นน้ำเลย
น็อกห้าเมื่อกี้โอ้โหแม่งเฟสยิงกดให้แม่งโดนเอดับตรวจโบ๊ทเดียวแตกเลย
งงแบบ
อุ้ยโอ้โหน็อกโอ้โหเชี่ยมันแม่นจังวะ ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
อ่าแล้ว
ลมเยอะแล้วเหมือนกัน
โอ้โห
มันแม่นมากเลย
ตรงพี่โก้ดึงได้อยู่ระวังบ้านระวังบ้าน
แต่ว่าเราควรมุกออกนะจริงๆอ่ะ
อืม
เยอะรอบตัวเราเลยตอนเนี้ย
เออ
โอ้เต็มเลย
ตาบาสผมจะออกกันนะ
อือหือ
ตาบาสออกจากมุมนี้ก่อนไหม
พี่ เขาจะมายัดเนี่ย ยิงฟรีเลย
Enemies ahead!
ออกดีออกดีออกดี
ยิงก่อนได้ ออกเหรอ
ออกดีเล่นเราโดนลุมนะตรงเนี้ย
ไม่เล่นเล่นหลุมผมมันไม่โดนนะ
ไม่เขาเขาจะมายัดไม่ใช่เหรอเรายิงฟรีเขาไม่มีรถ
ใช่ เนี่ยพี่มีรถคันเดียวเห็นปะอ่ะพี่อะนะ
นอนก็ยิงตัวขาวนอนตัวตัวขาวนอนตัวขาวนอนยิงฟรีแล้วขาซ้ายอ่ะ
เนาะ
โอ้โหไอ้เหี้ยโดนอีกทาง โอ้
ชุบได้ป่ะติน
โดนอะไร
Enemies ahead!
ทาง
โดนเหมือนป้อมเห็ดอะ
พี่ตินต้องไปเล่นฝั่งผมพี่
ลงลง อ่ามาได้ป่ะติน
โอ้ยเสียงพัดลมใครอ่ะ
อย่างตินนะดิ
เสียงพัดลมเข้า
ไม่วงเราด้วยว่ะโอ้โห
แป๊บนึง
งานหยาบเลยมัน
ไม่ไม่พี่พี่พี่ตินกับพี่โก้มาเล่นหลุมผมได้พี่ เคลียร์เคลียร์หลังหมดอะเราก็เล่นหลังเปิดฟรีแล้วพี่เนี่ยต้องเคลียร์ตีนี้ให้ ได้เนี่ย
Enemies ahead!
มันนอนฟรีแล้วที่นั้นอ่ะ
อืม
ยิงยิงโก้ให้ตาย
หมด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 
หมดเลยฟาร์ม
หมดแล้วหมดแล้วหมดเลยที่มันนอนอยู่
หมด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  ตัวร้ายไปด้วยตัวหนึ่ง ตัวตินมันอยู่ไหนวะ ตรงไหนตะบัสมาข้างหน่อยดิ
แป๊บนึง นี่ โกดัง
Enemies ahead!
ปั๊มอยู่เมื่อกี้เลยไม่ได้มา ต้องตัดรถมันทิ้ง เฮ้ยมันมีตี้หนึ่งพี่มันล้าผม ไปเนี่ยตรงเนี้ย
Enemies ahead!
ใช่มันลาพี่ไปด้วยตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง
แถวป้อมเห็ดติน ตรงนี้ป่ะ
Watch out! Enemies ahead!
ฟางนั่นแหละ
เออตรงนั้นแหละ ตายเลย
จริงๆอ่ะพี่โก้เราลงไปเล่นบ้านมาร์คฟ้าได้นี่
มีคนปะ
เรามันไม่มีถ้ามีมันยิงเราไปนานแล้วพี่
มันเงียบอ่ะอืม อุ้ยเฮียมีคนยิงรถพี่พวกพี่
ใช่ถ้ามีอ่ะ มันมันไฟมันไฟไปพี่ลงมาฟ้าพี่ตินมาพี่ติน
ไปละไปละ เฮ้ยรถพี่น้ำมันจะหมดด้วย พี่เล่นป้อมเห็ดนะพี่เล่นป้อมป้อมเห็ดนะ
ถึงมาถ้า เออถ้ามีจริงอ่ะพี่มันฟาร์มพี่ตินกับเปียดไปนานแล้วพี่
อืมอืม
ไม่เผื่อพี่ตินพี่โก้มีไง
เฮ้ยมาแล้ว
บ้านโก้เนตถึง
Enemies ahead!
วนไปทางอื่น
จะน็อก
โหไม่น็อก
มาชนวิโก้
ไม่เชีย
มาดิครับ
ชนมา
ไม่รู้
ข้างบนมันไม่ได้มันต้องไปชน
โอ้มัน
ล็อกล็อกให้หน่อยถ้ามันชนบอกนะเดี๋ยวเน็ตเน็ตทิ้งไว้
เออ
ดูอยู่
พี่พี่มาเล่นฝั่งผมอะไม่ก็ฝั่งพี่ตินอะผมผมยิงได้อยู่
แต่ดูให้ได้ดูให้ได้เล่นไหม
ไปแล้วมั้ง
มันไปละ
แล้วชุบน้ำไปไหนเจ็บหัว
เฮ้ยรถมา
ชุบไม่ไหน
รถไปรถไปรถไปไปหน้าเนิน
ชุบไม่เป็นไหน
มันไปบวกไปบวกกันตรงนู้นเปล่า
Enemies ahead!
ใช่ใช่เนินนั้น
ไม่เอาเหรอ กูบอก
ไหนวะ
ตรงนี้มาเต็มเลย
เออไม่มีเสือไข่เหรอ
ริมน้ำตะบัส
Enemies ahead!
หึ
ริมน้ำวิ่ง ตรงนี้ พี่ก็
Enemies ahead!
เจ็บ เขาต้องเข้าหมดเลยทั้งหมดอ่ะ
มีตัว
อยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงมา ตรงตรงม้าผมเลยตรงม้าผมเลยอ้าวตายแล้วมั้ง
Enemies ahead!
ตายละ
ตายละ
เฮ้ยวงเราวงเรา
ตะบาสล็อกเข่า นี้
Enemies ahead!
ล็อกเข่าให้ผมหน่อยได้ปะ
ได้ได้ได้
เดี๋ยวผมล็อกเข่า ขอทิ้งวัดมา
Watch out! Watch out!
ดูให้อยู่ดูให้อยู่พี่โก้
พอเช่าพอเช่า
ให้ผมดูเขา ใช่ไหมพี่ติน
Enemies ahead!
อ่าอ่าดูเข่านั้นให้ผมพอผมเปิดแค่เข่านั้น
โอเคโอเคได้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 
เฮ้ย
ทดสอบทดสอบ
เลือดไม่พุ่งก็ไม่วิ่งหรอกบอกก่อนเฮ้ยตาบาสรถมาเชียนผม
เข้าหัวเข้าหัวเข้าหัว
Enemies ahead!
โอ้กูตก
ตัวเดียว
ใจเย็นนะผมนี่ผมนี่สอง
โอเคโอเค
น็อกมันมาจากขวายิงขวาขวายิง
ยิงมันมัน ยิงมันมันผมไม่น่าตายเลย
ตายตายตะบัด
เดี๋ยวแค่ขวาแล้ว
โอ้ยเฮียค้าง
อดมันเลย
ซ้ายหมดเหรอ
ขวาคือตรง นี้เหรอ
Enemies ahead!
อ่าขวาเนินนี้
บนเขา
Watch out!
บนเขาเหมือนมีตัวหนึ่งมันตายแล้วเหรอ
มาแล้ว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 
มันออกไปแล้วเหรอ
ตัวเดียวตัวเดียว
อยู่หลังห้องน้ำ
สวย
เอ้าหลังหลังห้องน้ำมันออกไปตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
ไม่
ได้พี่ยิงพี่ยิง
ที่รถจี๊ปที่มาชนเนี่ยนะพี่
เอ็ม วี พีเฉยเลยวะ
มันไม่เห็นมีใครหลังห้องน้ำเลย
เออ
มีเนี่ยรถจี๊ปมันมาชนเนี่ยแล้วใครยิงตายวะอ๋อ
ไม่ผมยิงนี่ไง เอ็ม วี พี ได้ไงวะกูดึงตั้งเยอะ
อ่ะ คุณก็แค่ดึงอะครับแต่ผมทำประโยชน์ต่อเกมเยอะครับ
โอเค
บอกผมก็ทำประโยชน์เยอะครับ
ออนไลน์ damage พันหก G nine พันสี่ คิวเจ็ด
โอ้เก่งครับตอนเขาตายหมดแล้วผมยิงเก่งมาก ดูดิครับน้องๆเติมยาเยอะมั้ง